อีกหนึ่งองค์
โอ้เหรียญนี้สวยนะ รูปหล่อเนื้อทองคำด้วยพี่
รูปหล่อปีห้าห้าหลวงอีกหนึ่งองค์ กำลังแต่ต่อราคาไปแล้ว
เจริญพรบนนะ ใครมีแบบนี้หลายๆหมื่นนะครับส่งมาได้ โอเคนะครับวันนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับมาเจออีกแล้วกับช่องกฤษณะพระเครื่องนะครับรับเช่าจัดหาวัตถุมงคลหลวงพ่อเพียรหลวงพ่อรวยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ผมจะเดินทางนะครับไปที่จังหวัดอยุธยานะครับก็จะเดินทางไปเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นเจริญพรบนเนื้อทองคำนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่รุ่นพี่ของผมเองนะครับที่เขาเล่นใส่หลวงพ่อรวยอยู่นะครับเขาก็ไปเจอพระองค์นี้นะครับกับเพื่อนเขาเขาก็เลย ไปต่อรองราคาพูดคุยให้ผมนะครับแล้วก็เลยได้เช่ากันสุดท้ายเข้าเกณฑ์ราคาที่ผมเช่าได้เดี๋ยวเราจะเดินทางไปดูกันว่าผมจะได้เช่าวัตถุมงคลรายการนี้แล้วจะเป็นไงบ้างแล้วก็จะมี พี่อีกท่านหนึ่งนะครับนำวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนมาแบ่งปันให้อีกเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในการเช่าพระกันครับ ตรงมาอีกหน่อยเดียวเอง จี พี เอส มันอยู่ ไหนพี่ถึงเนี้ยเหรอ เลี้ยวขวานี่นะ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านพี่เขาแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูเหรียญทองคำรุ่นเจริญพรบนกันนะครับไป
โอ้โหไลฟ์สดเลยนะเนี่ย
ถ่าย
ฮะ
พี่สวัสดีครับพี่
อ่า
ถ่ายทำมารับพระหน่อยโห นี่มือใหญ่อยู่ที่
โอ้โหว่านลบมาหน่อย
อ่า จุดยาเลยนะ
อ๋อ
อ๋อนี่พี่ทำร้านไหมโปรโมทร้านให้พี่เขาหน่อยดีกว่า
ไหน
อ่านี่นี่ครับอ๋อพี่ทำร้านไว้ที่บ้านเลย
ที่บ้าน
ใครที่
นี่
สะดวกที่อยู่จังหวัดอยุธยาเนาะก็สามารถมาชมวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยเยอะมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่เกียรดูพระก่อน
อ๋อ
นี่ไตรมาโหนี่ไม่เอาค่าคอมด้วยนะเนี่ย งั้นอย่างนี้พี่เดี๋ยวเอาเหรียญนี้ให้พี่ไปเลย
อันไหน
นี่เหรียญนี้
โอ้โหไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอาไม่เอา <laughs> เกรงใจเอาแค่แปดพันพอที่คุยไว้นะครับอันนี้เอาพระมาส่งแล้วก็มาเช่าพระพี่เขาด้วย
ฝาก เดี๋ยวก็อันนี้ก็มี ของฝากให้น้องการด้วยนะครับ
เรามาดูเรามาดูเรามาดูเหรียญเนื้อทองคำกัน
นี่อันนี้ครับอันนี้
<laughs> เจริญพรโหย อันนี้ทีเด็ดนะครับ อันนี้พี่เก๋ไปเจอมายังไงนะเจอกับเพื่อนมา
อ่า เจอเจอมา
โอ้โหน้ำ
แล้วก็มีเดี๋ยวมีรูปหล่ออีกหนึ่งองค์
โอ้เหรียญนี้สวยนะ รูปหล่อเนื้อทองคำด้วยพี่
รูปหล่อปีห้าห้าหนูอีกหนึ่งองค์ กำลังแต่ต่อราคาไปแล้ว
เจริญพรบนนะ ใครมีแบบนี้หลายๆหมื่นนะครับส่งมาได้ หลวงพ่อรวยด้วยนะครับหลวงพ่อรวยรับทุกรุ่น
อันนี้มีกล่องเดิมให้ด้วยนะอ่ะ
กล่องเดิมครบด้วย
กล่องเดิม
<laughs> ขอบคุณมากครับพี่เก๋
ครับผมครับผม
แล้วมี อ๋อนี่โหนี่ก็เยอะนะเนี่ย
ฮะ
พระเครื่องหลายๆอย่างเลย
ไม่มี
เป็นพระ โปรโมทให้พี่เลยนะครับลง YouTube เลย อ่า
ไม่ค่อยมีอะไร
ลงช่อง สวยเลยพี่ทำมาแพงพี่ตู้
ตู้ทำหมื่น
หมดด้วยนะ
อันนี้อันนี้อันนี้เก้าพัน หมื่นเก้า
อ๋อหลวงพ่อกลวยก็มีพี่นั่งอันนี้แพง
สามพันห้าเนาะ
อืม
ไม่แพงหรอก
สามพันห้าก็คือเป็น
สามห้าพระบูชา
พระบูชารุ่นใหม่นะ
อันนี้ก็
อันนั้นอันนี้ซื้อมาเมื่อเช้าที่ไปตลาดมา
โอเคเดี๋ยวดู อันนี้
โหถูกใจมากเลยนี้
อันนี้ออกวัดตะโกนะฮะอันนี้ ก็
ถูกใจมากเลยนี้ถูกใจมาก
พี่ต้องโอนให้ต้องการ
อีกอันนั้นแปดพันพี่
แปดพันบาท
พระพยันได้มาแล้วเดี๋ยวพรุ่งพรุ่งอ่าพรุ่งนี้ผมไปส่งให้ ที่ใน
มีอ่ะเอาเอาฝากฝากไปองค์นึงพระสิงห์บุรีมีมุมเปล่า
นี่อะไรพี่ คือหลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อจรัญ
อ๋อ
ทันหลวงพ่อแน่นอน ลองเอาไป
อย่างนี้เขาเล่นกันแพงไหมพี่
ไม่รู้อะแต่พี่ได้มาพันกว่าบาทก็ลองเอาเอาลองเดี๋ยวเอาไปไลฟ์เผื่อมี เผื่อมีเพื่อนๆ
อ๋อผมมีคนเล่นอะไรเงี้ยเหรอ
คน อ่าแหละ
หาเช่าอ๋อนี่พี่แต่พี่เก๋ก็มีหน้าหน้าหลักจะเป็นหลวงพ่อรวย
อืม
นะครับแต่ก็มีอย่างอื่นปนปนบ้าง
จะมีประมาณนี้
ไตรมาสตอนนี้เหรียญประมาณเท่าไหร่พี่เมื่อเช้าไปเจอมา
อันนี้อันนี้ ตอน
ลง
ตอนนี้ไม่ข้ามไม่ไม่ข้ามห้าพันนะครับเดี๋ยวนี้
อยู่ประมาณสี่พันกว่า
ใช่ตอนนี้จบอยู่ราคาจบจริงๆอยู่ประมาณสี่พันแปดร้อยบาทนะครับ
อ๋อ เราก็รับเช่าอยู่ประมาณสี่พันถึงสี่พัน
แต่อันนี้ แต่อันนี้เป็นราคาเก่านะครับราคาตอนแพงๆก็ยังติดมืออยู่นะครับมีอยู่สามสิบเหรียญ
อืม ติดมือเลย พระเครื่องเนี่ยก็จะมีช่วงจังหวะขึ้นลงบ้างเนาะ อ่ะเป็นจังหวะ
คือ คือคือแบบนี้ถ้าคือทันหลวงพ่อนี่จะเราจะไม่เราไม่รีบนะครับ
ไม่ดีบใช่
ถือได้นะครับ
ขายได้ตลอด เราเหมือนเราเก็บเงินสดแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรที่มีมูลค่าเพิ่มตลอดถ้าเป็นพระเครื่องนะเพราะว่า พระเครื่องเนี่ยเหมือนเป็นทรัพย์สินอย่างหนึ่งนะครับเมื่อเราต้องการใช้เงินก้อนเนี่ยถ้าเรามีพระอยู่เนี่ยก็สามารถเอามาเปลี่ยนเป็นเงินสดคล้ายๆกับพวกที่ดินอสังหาเลยนะครับคล้ายๆกัน อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว
มามาบ้านยัง
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
จะดื่มจะดื่มน้ำ
ขอบขวดเดียวพอขวดเดียวพอ อันนี้เคลียร์ตังค์กับพี่เก๋ไปแล้วนะครับโอนตังค์มาให้ตั้งแต่เมื่อวานก่อนแหละนะครับที่ก่อนที่จะมารับ นี่มารับ เฉยๆ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ไปรับพระกับพี่เก๋มาแล้วนะครับ ก็เป็นเหรียญเจริญพรบนเนื้อทองคำนะครับยังไงก็ต้องขอบคุณพี่เก๋ด้วยนะครับ ที่เป็นธุระให้นะครับ ได้เหรียญนี้มาก็เป็นอีกเหรียญที่ผมถูกใจมากเหรียญสวยมากเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกรอบทองด้วยนะครับสำหรับใครที่มีพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนก็สามารถส่งมาให้ผมได้ตลอดนะครับพระเครื่องหลวงพ่อเพี้ยนหลวงพ่อรวยนะส่งมาทางไลน์ได้ตลอดนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกเคสหนึ่งนะครับ ที่ ผมกำลังจะไปกินข้าวนะครับ เดี๋ยวจะนัดอ่าพี่เขามาที่ร้านเลยนะครับ ก็มีพระย่อยๆชุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้พระอะไรบ้างเดี๋ยวเขาจะกำลังเดินทางมาเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมนั่นไป ขออนุญาตถ่ายได้ไหมพี่เอาไปทำคอนเทนต์ใน YouTube โอเคครับ
ได้ ได้ อันนี้พี่หวังไว้
ครับผมเป็นพระย่อยพี่ก็เลยไม่ได้แพงมาก
A few moments later.
ครับถ้าเป็นพระ หลักก็จะมีราคากว่า
บ้านเขาเหมือนเขาย้ายบ้านอ่ะ
อ๋อ
พี่ก็เลยไปเอามา
มีอะไรบ้างเพิ่มเติมไหม
อันนี้พี่ก็ไม่มีแล้วอ่ะ
ไม่มีแล้ว
เอามาแค่นี้
นี่เป็นย่อยๆ
นี่เขาก็บอก
ตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยววางตรงนี้ก็ได
ได้ได้ได้
้ง่ายๆนะ นี่คืออะไร
แล้วบ้านเขาไม่มีคนอยู่ไงพี่เข้าไปมันก็ไม่เขาก็เลย
อ๋อ อืม อ๋อนี่เป็นอันนี้จะไม่ได้แพงหรอกพี่หลักร้อยเหมือนกัน
อ่าฮะ
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมช่วยพี่เช่าอันนี้ไปอีกห้าร้อยแล้วกัน พวกนี้มันเป็นพระราคาไว้แถมลูกค้า
ค่ะ
เนาะก็เป็นห้าพันเนาะทั้งหมดอ่าโอเค
ค่ะได้
เพราะตอนแรกผมไม่ได้เอา ไม่ได้เอาอะไรนะ
ฝุ่นมันก็จะเกาะหน่อยอ่ะเพราะบ้านเขาบ้านเขาเล่นหลวงพ่อเพี้ยนอยู่แต่พี่ไม่แน่ใจว่า
อืม อันนี้คือพี่ไปเช่าบ้านเหรอหรืออะไร
ทุกที่พี่ก็จะเห็นนี่ค่ะ ไม่ใช่บ้านค่ะพี่ก็คือบ้านเนี้ยเขาพี่รู้พอจะรู้ไงว่าเขา เขาว่าไปกระทงกฐินหลวงพ่อเพี้ยนมาอะไรเงี้ยพระยืนเขาก็มีแต่คราวเนี้ยพี่ไม่รู้เขาไปไว้ไหนไง
อ๋อ อ๋อ
แล้วลูกเต้าเขาเหมือนเขาติดยาเรียบร้อยเดี๋ยวมันจะหมดไปซะก่อน
อ๋อก็คือพี่รู้จักกับเขาอยู่แล้ว
อ่า
ห้าพันเนาะ
หูมาจากลพบุรีเหรอเนี่ย
ใช่ครับพี่มาเช่าพระอยู่ตรงโรจนะตรงนี้
แล้วก็จะมาที่
<laughs> มากินข้าวตรงนี้ ก็เลย
ทำไมพี่กินร้านหนึ่งวันนั้นอร่อย
อ้าวเหรอ
ไฟทองอ่ะ
<laughs> เคยมากินร้านนี้แล้วก็ชอบ เดี๋ยวจ่ายตังค์พี่ก่อนครับ อ๋อห้าพันเนาะ เป็นห้าพัน หนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคครับพี่
อ่ะ โอเค
ขอบคุณมากครับพี่ครับมีอะไรก็ส่งมาดู
เดี๋ยว โอเค
ได้ครับได้ครับพี่ <laughs> ถุงมันจะนั่นหน่อยอันนี้ก็มาเช่าพระนอกสถานที่ยังไงขอบคุณพี่มากนะครับครับผม
ระวังขา
โอเคนะครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับการเช่าพระวัตถุมงคลของผมก็อย่างรวดเร็วเนาะเพราะว่าดูเบื้องต้นเนี่ยในไลน์เนี่ยพระแท้นะครับตาเปล่าอยู่แล้วเป็นพระบูชาเนาะแล้วก็มีพระย่อยๆนะครับก็ช่วยพี่เขาเช่าไปมูลค่า ห้าพัน บาทนะเพื่อว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรนำมาแบ่งปัน เอฟ ซี แล้วกันนะครับในบางองค์ที่ไม่ได้แพงมากเนาะก็นำมาแบ่งปันในไลฟ์สดเหมือนเดิมครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหรือว่าหลวงพ่อรวยนะครับจะแบ่งปันให้ผมก็สามารถส่งภาพนะพร้อมราคามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะไปเช่าพระนอกสถานที่ที่ไหนหรือว่าไปตามหาพระแท้ที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่อง YouTube สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม
Body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.